ได้ปลั๊กไฟมาใช้กับคอมชาร์จมือถือตัวใหม่ ราคาโคตรถูกเลย เก้าสิบ บาท มีมอกด้วย ที่สำคัญสายยาว สาม เมตร รองรับโหลดสูงสุด สองพันสามร้อย วัตต์ครับ สิบ แอมป์ ประกัน ห้า ปีด้วยนะ <laughs> มันจะคุ้มอะไรขนาดนี้ โดยตัวปลั๊กเนี่ยก็จะมาเป็นในยี่ห้อ ซี ที ซี นะครับ รุ่น Main โฟร์ นะฮะ เท่าที่ดูครับวัสดุก็ไปวัดไปวาได้อยู่นะฮะ ปลั๊กก็เป็นตัวมอกครับ สามขามีกราวแบบกลมนะฮะ ตัวสายเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร มีตัวม่านนิรภัยด้วยนะครับ ตัวสวิตช์ก็เป็นแบบมอกโอ้ก็ถือว่าน่าสนใจครับ circuit breaker มีมาให้นะครับ แล้วก็นี่เป็นด้านหลังเป็นตัวกำลังไฟต่างๆที่เขาระบุมาไว้ รับได้สูงสุด สองพันสามร้อย วัตต์ ลองแกะดูด้านในครับ เออ วัสดุใช้ได้เหมือนกันนะครับ เป็นตัวทองแดงนะฮะ เส้นยาวแบบนี้เลย มี ground ด้วยนะที่สำคัญนะฮะ แล้วก็จะมี circuit breaker อยู่ด้านบน ใช้ได้ครับ ตัวสวิตช์เปิดปิด ไม่เลวไม่เลว ราคาตัวนี้ผมได้มา เก้าสิบ บาท ส่วนตัวอื่นๆก็มีขายเหมือนกัน ถ้าสายยาว ห้า เมตร ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ตัวนี้ สาม เมตรก็ เก้าสิบ บาท แล้วก็จะมีแบบ สาม รูนะครับ มีแบบ สี่ รูนะครับ สายยาวสายสั้น ราคาดีทีเดียวเชียวนะฮะ ก็ใครสนใจลองไปดูกันได้ ตัวร้านนะครับ อยู่แถวๆเส้นพระรามห้าราชพฤกษ์กันนะครับ เนี่ยชื่อร้านนี้เดี๋ยววับแปะเอาไว้ให้ก็แล้วกันเผื่อใครสนใจลองดูกันครับ